สวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ ว่ามาแล้วค่ะ รายงานตัวนะคะทุกคน คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ <laughs> โอเคมาแล้วนะอ่ะโอเค ช่วงแรกของวันเลยนะคะ ได้แก่ช่วงเมาส์มอยจ้านะคะ อันนี้เนี่ยว่าไปเนื่องจากว่าเรามีลูกลูกเนอะแล้วก็เสื้อนักเรียนมันจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมันจะเป็นคราบเหลืองตามแขนตามรักแร้ตามปกคอเสื้ออะไรเงี้ยแล้วมันซักออกมันยากอ่ะมันไม่ค่อยขาวมันเหลืองอ่ะทุกคนว่าก็เลยหาวิธีมาว่าไปเจอเพจหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าชื่อเพจคือเพจสุดยอดของดีขอบคุณด้วยนะคะ เพจอันนี้เขาบอกว่าเขามีวิธีซักชุดนักเรียนนะคะ จากคราบที่หมองเหลืองคราบปากกาต่างๆอาจจะหายไปจะขาวโอโม่เลยนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูส่วนผสมก่อนนะคะ อย่างแรกเขาบอกว่าใช้น้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนโต๊ะ อย่างที่3เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็4คือน้ำเปล่าคือเราก็เทในกระมังปกติแหละ แล้วก็เอาเสื้อแช่ไว้ให้น้ำมันท่วมเสื้อนะประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะวิธีทำกันเลยเขาบอกว่าง่ายๆคือก็คือเสื้อที่แช่ใช่ไหมคะ เอา 3 อย่างที่บอกในข้างต้นนะคะ เช่นน้ำส้มสายชู น้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาผสมกันเลยนะคะ แล้วก็ผ้าที่แช่ไว้เนี่ยเราแช่ไว้เลยค่ะ ในกระมังที่ผสมไปนะคะ แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงทุกคน 1 ชั่วโมงเลยนะคะ หลังจากนั้นปั๊บเอาเสื้อขึ้นมาแล้วก็ซักตามปกติเลยนะคะ เสื้อจะมีความขาวขึ้น ไม่หมองไม่เป็นคราบเหลืองมันจะ bright มันจะโอโมคือแบบขาวขึ้นจริงๆคืออันนี้ว่าเราทำแล้วกับตัวกับเสื้อลูกนะคะ มันขาวขึ้นจริงๆ แล้วก็ตามแขนตามไอ้รักแร้ก็ตามปกคอเสื้อดำๆที่ว่าหมองๆอ่ะเออมันขาวจริงๆทุกคนมันสามารถอ่ะเออทุกคนลองทำดูเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับแบบคุณแม่บ้านที่แบบว่าเป็นปัญหาแบบเสื้อขาวเสื้อคุณสามีเสื้อลูกหรือเสื้อใครก็ที่แบบเป็นแบบผ้าขาวๆอ่ะที่มันหมองมันไม่ bright ไม่สดใสคราบปากกาคราบอะไรเงี้ยลองทำดูขาวขึ้นด้วยนะจ๊ะอ่ะต่อไปเลยค่ะช่วงของเราได้แก่อะไรนะคะ ช่วงรีวิวรีวิวรีวิวแล้วนะคะอ่ะช่วงนี้นะคะก็คือว่าเป็นในส่วนของครีมกันแล้วของแบรนด์ไทยเราเองทุกคนว่าชอบนะว่าชอบรีวิวแบรนด์ครีมไทยเรารู้สึกมันภูมิใจว่าแบบเออครีมไทยเรามันทำได้เออมันเจ๋งอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้อีกแบรนด์หนึ่งค่ะของครีมของแบรนด์ไทยเราเองนะคะ ถ้าบอกชื่อไปทุกคนต้องรู้จักกันเลยนะคะ ดังมากในเฟซในตอตอทุกคนแบบเห็นแล้วก็อ๋อยี่ห้อนี้นี่เองของคนไทยอะไรประมาณนี้เลยนะคะครีมเขาดีด้วยทุกคนแล้วก็การตลาดก็ดีด้วยแบบสินค้าเขาก็โอเคคือแบบใช้ได้จริงๆนะคะว่าก็เลยมาเป็นการรีวิวบอกทุกคนทีนึงเลยนะคะ นั่นก็ได้แก่ชะดามนี่น้องเห็นไหมมันจะเป็นครีมของ eves นะคะเขาเรียกว่าเป็น eves White River Brightening Cream Gel นะคะ เป็นครีมเจลของ eves นะคะ ทุกคนเป็นแบบ Moisturizer บำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำช่วยให้หน้าขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาตินะคะ ไม่มีส่วนผสมของพวกสารเคมีเลยไม่มีเลยทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำทั้งผิวหน้ามีความชุ่มชื่นของผิวแล้วก็หน้าอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็หน้าคนที่แบบหมองคล้ำโดนแดดมาใช้แล้วหน้าดีขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เขามีนวัตกรรมเขาเรียกว่าเป็น liquid crystal นะคะ ก็คือว่านวัตกรรมตัวนี้คือใช้แล้วเนี่ยหน้าคือมีความขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ อันนี้เนื้อครีมไม่เหนียวเนอะหนะซึมซาบเร็วทุกคน แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แรงทุกคน อันนี้นะซื้อมาแล้วว่าใช้เองกับ บอกว่าใช้ดีมาก ซื้อมา 2 อันเลยทุกคน ชะดา นี่ 2 อันเลยนะคะ ปกติมันอันละ 390 นะโอเค อันนี้มันคือซื้อมา 2 อันเลยนะคะทุกคนจากเพจ eves แล้วก็ตัวแทน eves ต่างๆ ทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ในราคา 390 บาทนะจ๊ะทุกคนเลยนะคะ หาซื้อง่ายมากเลยทุกคน แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะใต้ผิวหนังมีเซรามายด้วยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูให้ผิวหน้ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปอย่างอ่อนโยนแล้วก็เพิ่มผิวกระจ่างใสขึ้นมานะคะ หน้าก็จะ bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นทุกคน รอยกระที่เป็นกระแดดแล้วก็จุดด่างดำรอยสิวเนี่ยมันจางลงนะจ๊ะหน้าก็คือรู้สึกดีขึ้นด้วยประมาณนี้เลยนะจ๊ะอ่ะหาซื้อได้ง่ายเลยนะคะ390 บาทนะคะโอเค เดี๋ยวว่าจะทาครีมนะคะ แล้วก็ ดูครีมว่าเนื้อของน้องครีมเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ทุกคนคะก็เดี๋ยวว่าจะทาครีมให้ดูเลยนะคะ อันดับแรกเรามาดูเนื้อเจลของน้องเขากันแบบนี้เอาเนี้ยใกล้หมดแล้วทุกคนดูสิเห็นไหมใช้จริงๆจะหมดละ อันนี้มันจะเป็นเนื้อสีขาวๆนะคะ แบบนี้เลยเป็นเนื้อครีมเจลแบบนี้นะคะ มันเกลี่ยง่ายมากซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็แบบเรียบเนียนไปกับผิวเลยนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นครีมเจลเนาะอ่ะโอเค อันนี้ว่าจะมาทาที่ใบหน้าให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือวาใช้แล้วรู้สึกว่ากระมันจางลงนะ แล้วก็หน้าค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ว่าใช้จริงๆนะคะ ทุกคนแบบใช้ทุกวันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งตอนเช้านะคะแล้วก็แบบก่อนนอนเราก็ทา2เวลาเลยนะคะ เนี่ยก็วนๆไปนะคะ นี่คือแบบหน้าสดนะคะทุกคนกลิ่นมันมีความหอมอ่อนๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ตรงนี้คือไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ วนไปแป๊บเดียวเห็นไหมทุกคนมันจะเรียบเนียนไปกับผิวหน้ามันชุ่มชื่นมากนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแบบทาก่อนแต่งหน้าได้เลยทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มันไม่เยิ้มด้วยนะคะ หน้าค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำที่เรามีนะคะ ก็จะจางลงด้วยนะคะ หน้าชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะคะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวคือหน้าเรียบเนียนมากแล้วก็ซึมซาบเร็วด้วยนะคะกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ ลองใช้ดูนะ อันนี้คือแบบว่าใช้เองจริงๆอ่ะ2กระปุกทุกคนนี่เห็นไหม สองกระปุกนะคะ อันนี้ no sponsor นะ ซื้อเองใช้เองจริงๆด้วยคือมันดีนะของ eves นะคะ โอเคยังไงทุกคนลองใช้ดูนะคะครีมเจลอีฟนะจ๊ะ ราคา 390 บาทนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาจจะบอกว่าก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ เป็นแบรนด์อีฟแบรนด์คนไทยนะคะ support กันเยอะแล้วกันเนาะนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการกดไลค์นะคะ กด subscribe ต่างๆด้วยขอบคุณด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวนะคะ เราติดตามคลิปหน้าละกันละค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้วาต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริง ๆด้วยนะ โอเค ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ครีมอีฟ